ไปมาไกลมากเลยฮะไป รถโอ้โหไกลสุดๆแล้วฮะ วันหนึ่งวันหนึ่งเป็นหลายร้อยกิโลนะฮะ เนี่ยฮะนี่กำลังเท นี่นะฮะเทที่ปูนทาง ที่พักรถนะฮะที่พักรถ ถ้าไม่ทำตรงนี้ก็ทำงานไม่ได้นะเนี่ย เขาทำกันอยู่เนี่ยนะฮะอันนี้คือทีมงานบริษัทนะทีมงานบริษัททำงานนี่ต้องทำแบบนี้ ทีมงานบริษัทนี่คือกันไทยตกนะครับกันเขมรตกเขาเรียกว่าราวกันตก เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ใครเข้ามาอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube นะฮะมีโอกาสก็จะลง YouTube ให้ดูเนี่ยฮะเนี่ย ตอนนี้ผูกเหล็กกันอยู่นะเนี่ย แต่ผูกไม่ได้หมดแล้วครับแผ่นพื้นมันโบ แผ่นพื้นไม่ทันนะแผ่นพื้นไม่ทัน มันโบบี เดี๋ยวจะไปทำราวกันตกไว้ตรงนั้นเลยฮะแล้วก็ตัดเหล็กก็ยื่นไว้นั่นแหละ เทเสร็จแล้วก็ มา ช้าๆนะฮะให้โอกาส เนี้ยมันเนี่ย อันนี้ผมเทไป100 เมตรเลยนะครับใส่ไป100 เมตรเลยวันนี้ก็คือเทจบเลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้พิเศษหน่อยฮะเพราะว่าถ้าเรามาเท2 ครั้งนี่ ในเรื่องของ พวก ค่าใช้จ่ายคนงานค่าใช้จ่ายทีมงานที่ลงทุนไปก็ไม่คุ้มนะต้องเททีเดียวจบไปเลยครับจะเท จนถึงนู่นนะฮะ จะกั้นตรงนี้เลยฮะจอยนะฮะมันมีจอยของมันอยู่ expansion joint ฮะแต่เป็นภาษาอังกฤษก็ expansion joint ก็ภาษาลาวๆก็ ไอ้ คอนกรีตไม่ต่อกันมันขาดจากกันนั่นแหละฮะนั่นแหละถ้าเป็นภาษาลาวก็ อุ้ย มันคือขาดได้ที่ว่า นี่ฮะทีมงานผมนะฮะนี่ทีมงานผมนะวันนี้มีโอกาสไลฟ์สดนะฮะวันนี้ หลายวันไม่ได้ไลฟ์สดก็เลยจะไลฟ์สดให้ดูนะฮะนี่พื้นนะผมจะเทไปเลยนะฮะ100 เมตร รวดเดียวจบฮะ คอนกรีตถ้ามาเทวิกหนึ่งไม่เกินถึง200-300 คิวนะเราทำงานปริมาณงานนะฮะเนี่ยดูดิคลองน้ำผมนะนี่คลองน้ำของเขานะ นี่ของเมืองเพชรนะฮะเขาจะมีคลองน้ำตลอดนะฮะเนี่ย ฮะถ้าร้อนก็โดดลงนี่แล้วฮะเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นน้ำก็มาฮะมาโดดลงสะพานผมเนี่ยนะมาเลยเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้ว ก็มีโอกาสไลฟ์สดให้ดูนะฮะเนี่ยทีมงานผมทำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นงานบริษัทนะใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube เรานะฮะ เข้าไปกดดูทางช่อง YouTube เราทุกวันหน่อยนะฮะ เนี่ยฮะนี่คือทางเขาเรียกว่าทางที่พักรถนะฮะเนี่ย ผมต้องไปเคลียร์เนี่ยนะกว่าจะได้มาทำงานนี่ก็โอ้โดนด่าแม่หลายทีฮะเนี่ย เพราะผมต้องปิดทางฮะ เนี่ยผมจะปิดทางเส้นนี้นะเนี่ยผมปิดทางนะฮะปิดทางตลอดแนวแล้วฮะถ้าทำงานนี่ก็ต้องปิดทางนะ แต่ว่าจะทางที่หลบรถนี่2 ที่ 3 ที่นะมีตรงนี้กับทางคล่อมรถรางรถไฟหน่อยนึงนะฮะแต่ถ้าเป็นรางรถไฟก็จะบอกเอาห้ารถไฟมาอะไรก็ตกลงกันเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ใครที่เป็น FC ผมก็อย่าลืมนะ มีโอกาสถ่ายทอดสดได้ดูนะฮะเนี่ยนี่งานล่าสุดเลยนะฮะเนี่ยหลังจากที่บี้กันขึ้นขายมาของขาดมั่งอะไรมั่งต้องหาต้องเชื่อมต้องอะไรกันโอ้ยมาลุงตุงนางอีมาลุงตุงเนงไปหมดแล้วฮะ ก็ทำไปตามเรื่องราวฮะของคนทำงานนะ ใครเข้ามาอย่าลืมนะฮะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นโค้งนะอันนี้ทำยากหน่อยเหล็กก็จะโค้งนะมุมเหล็กอาจจะมองดูไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่า ฝั่งที่มันโค้งในมันก็จะเหล็กก็จะถี่ขึ้นแต่ฝั่งโค้งนอกมันก็จะได้ระยะ15มันก็จะหลบกันเข้ามาตามระยะมันนะฮะถ้าเอา15ด้วยกันมันจะไม่สวยมันต้อง เชฟมันต้องแคบลงนะฮะโค้งในต้องแคบโค้งนอกต้องกว้างฮะ เป็นเรื่องปกติของงานโค้งนะฮะโค้งในโค้งนอก ถ้าเสร็จงานแล้วก็เหลือ ไม่กี่บาทก็เอาละขอสู้ๆสู้ต่อไปนะ อันนี้ก็ปูไปหมดแล้วนะฮะผมปูไปหมดแล้วลงเหล็กนะฮะ จริงๆถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ย2 วันนี้ลงหมดเลยนะฮะ100 เมตรจริงๆฮะเราลงกัน2 วันจริงๆลงเหล็กนี่ผมลง2 วันจริงๆฮะ ผมจะเอาลูกน้องมาลุย2 วันจบ2 วันจบจริงๆฮะเรื่องของเหล็กนะมันง่ายฮะ เรื่องที่มันยากก็คือไม้แบบพวกไม้แบบพวกบล็อกพวกอะไรเนี่ยฮะพวกก่อนจะทำอะไรหลายๆอย่างพวกไม้แบบมันจะเยอะกว่าพวกงานสเต็ปนี่มันจะเยอะ อันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นงานสเต็ปก็มาดูได้นะฮะเนี่ย อันนี้งานใหญ่นะถ้างานเล็กก็อมได้ฮะงานใหญ่ก็อมไม่ได้ฮะ อันนี้ก็คืองานใหญ่นะฮะมันอมไม่หลมฮะ เดี๋ยวเขาก็เร่งกันนะเร่งให้ ก็เร่งทำงานกันนะ ก็มีพี่ใหญ่นะ อันนั้นคือระดับ รองนะฮะขับรถไถนู่นอยู่นู่นนะ ฮะ นี่ฮะ มีแต่บิ๊กบิ๊กเบิ่มๆนะมาทำงานให้ผม <laughs> นู่นนะ ปกติถ้าผมอยู่ก็ไปขับเองอะไรฮะแต่ที่ผม วิ่งงานไปดูที่อื่นเพิ่งมาเนี่ย ธุระอะไรเรียบร้อยแล้วเพิ่งมาฮะ ก็ไปดูงานที่156มาฮะ156แล้วก็แวะเข้าไปที่160มา จะไปเล่นงานที่ ก็มีผิดพลาดกันเล็กน้อยนะฮะการทำงานก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างละฮะอย่าไปคิดมากมายฮะการทำงานนะ เพื่อนร่วมงานผมก็มีเยอะแยะฮะต้องช่วยเหลือกันไปละฮะ อันไหนที่ช่วยได้ช่วยฮะอันไหนที่ไม่เหลือบากกว่าแรงก็ช่วยกันละฮะแต่ถ้าเหลือบากกว่าแรงก็ช่วยไม่ได้ละอีพ่อเอ้ยนะ เนี่ยฮะ ไลฟ์สดให้ดูฮะ เดี๋ยวก็มีรถเยอะแยะนะเข้ามาทำงานนะครับนี่เยอะแยะฮะน่าจะมาทำไฟทำอะไรกันไปเยอะแล้วฮะ แต่นี่รถวิ่งไม่ได้วิ่งทางเดียวนะเพราะผมเขาปิดทางหัวท้ายเลยนะ ต่อไปผมทำมันก็จะปิดหัวท้ายฝั่งนี้นะฮะแล้วก็วิ่งฝั่งที่เขาเทปูนเนี่ยนะ อันนี้ก็นำเสนอเจ้านายไปให้เป็นที่หลบรถนะถ้าไม่งั้นมันปิดทางแล้วเขาด่าเรานะฮะแต่ว่าต้องติดป้ายที่ ก็จะมีจุด3จุดครับ1 2 3ที่รถไถที่ผมให้ดูนั่นแหละ ก็ต้องทำแล้วฮะต้องช่วยกันทำแล้วฮะไม่ทำนี่ก็เรางานเราไปไม่ได้ฮะ พองานเราไปไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เรื่องอิมาเลเคคะอิมาลุงตุงนะอิมาลุงตุงเตงไปหมดแล้วฮะมันก็จะมีปัญหากันไปหมด เพราะฉะนั้นเราต้อง ช่วยกันไปฮะ วันนี้ ก็ลงไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะเพราะติดขัดเรื่องช่องเปิดช่องปิดอะไรของงานเนี่ยต้องลงเหล็กต้องวัดระยะไปไกลแล้ว ไม่งั้นเราก็ ไม่ได้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คงจะผมว่ามันก็คงจะระยะไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันมีไอ้ ไม้แบบยังไม่เต็มนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องโทรหา survey ผมก่อนว่า ตอนเย็นๆนี้ผมจะทำต่อได้ไหมถ้าทำต่อไม่ได้ก็ต้องเดี๋ยวผูกเหล็กชั้น2ฝั่งนี้นะฮะ ให้จบ ก็คนไม่เยอะถ้าคนเยอะนี่ก็ตอนนี้ผมแยกออกไปเก็บงานนิดๆน้อยๆฮะให้จบ เสร็จปุ๊บไปตะลุยงานได้เลยเนี่ย เหล็กเยอะนะฮะ งานผมเอง อันไหนที่ใส่ได้ก็จะใส่เข้าไปให้มันได้ฮะ ก็ผูกเหล็กไปหมดแล้วนะฮะ ตามแบบนะ ถ้าผูกเยอะมันก็ไม่นั่นหรอกฮะเพราะว่าเหล็กมันก็ถ้าผูกจริงๆนะฮะ ที่ผูกมาก็มี5 เซนนะระยะ5 คูณ 5นะฮะที่ผูกมากันเหล็ก20เหล็ก25อย่างนี้ระยะ5 คูณ 5ระยะ10 คูณ 10อย่างเงี้ยก็คือระยะ10 เซนอย่างเงี้ยฮะ5 เซน7 เซนอย่างเงี้ย12 เซนอย่างเงี้ยเหล็ก20เหล็ก25ผมก็ผูกกันมาแล้วนะ ที25แบกเหล็กกันหัวทิ่มหัวตำเหมือนกันนะ มันก็จะมีเขาก็จะใช้หน้าตัดเหล็กนี่แหละฮะมาคำนวณให้เราทำงานนะ ตอนนี้ผมไม่ได้ทำหน้าที่นั้นไปแล้วนะก็คือออกมาจากสตาร์ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะก็มาทำผู้รับเหมาก็ต้องนี้ ก็ไปตามเรื่องตามราวแหละครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย สงสัยต้องดันแบบขึ้นอีกแล้วมั้งตรงนี้นะฮะ ผมต้องเช็คก่อนเดี๋ยวผมจะดันแบบขึ้น ให้ลูกน้องดันแบบขึ้นหน่อยไม่งั้นไม่ได้ฮะ แถวนี้นะฝั่งนี้เพราะว่ามันโค้งโค้งมันก็จะขึ้นมา ถ้าดันแบบขึ้นมามันได้ ดันแบบเอียงตามอ่ะ ถ้าคอนกรีตมันจะหนาเกินมันก็ไม่ดีนะมันเทไม่ได้ถ้าคอนกรีตหนาเกินมันเทไม่ได้ ตอนนี้ก็ที่เอาออกนี่ไม่ใช่อะไรเป็นงานระบบนะเป็นงานระบบเราก็จะมีท่อมีอะไรที่ผมเคยลงนั่นเลยฮะ ก็จะทำอะไรมันต้องเคลียร์ก่อนนะเคลียร์งานหน้างานก่อนเคลียร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในงานก่อนนะถ้าวิศวกรรุ่นน้องๆถ้าไม่รู้ก็รู้ก่อนไว้ก่อนนะ วิธีการทำงานที่ถูกต้องหรือให้ลูกน้องหรือให้ใครทำเนี่ยเราต้องเคลียร์งานเราก่อนนะ เราต้องรู้ detail รายละเอียดแม่นยำก่อนนะไม่ใช่ไปงูปลาปลาแล้วโอ้ ไปสั่งเขาทำงานเขาไม่เชื่อนะทำผิดมารื้อนี่มันรื้อยาก ไอตอนทำตามเนี่ยมันไม่ยากแต่ว่าตอนรื้อนี่แหละ ต้องเข้าใจว่าตอนรื้อเนี่ยมันไม่มีใครอยากรื้อนะฮะเขาก็ไม่อยากรื้อทีมงานแล้วก็เราคนทำเขาก็ไม่อยากรื้อหรอกฮะเพราะถ้ารื้อมันเป็น อะไรที่ เหมือนเราทำไม่เป็นอ่ะก็คือเหมือนทำงานไม่เป็น มันไม่ได้ อันนี้ก็คือลงกันแค่นี้นะไม่กี่คนนะฮะให้ลงแล้วที่เหลือก็ไปไล่เก็บงานแบบเก็บงานอะไรข้างล่างแล้วก็ต่อเหล็กต่ออะไรนะมันก็ต้องมีต่อเหล็กนะเหล็กสั้น หลายๆสิ่งหลายอย่างนะที่ต้องทำเตรียมการเตรียมพร้อมการเตรียมงานนะฮะถ้าเป็นผมเองนะฮะถ้าเป็นผมเองดูแลเองในเรื่องของถ้าเป็น staff ของบริษัทไดเมนนะฮะโอ้จะมานั่งคิดก่อนว่าเหล็กมีเท่าไหร่ขนาดอยู่เท่าไหร่ต้องต่อเหล็กกี่จำนวนกี่เส้นกี่เส้นเนี่ยการเตรียมงานที่ 100% นะ ถ้าเป็นผมนะฮะไม่ให้พลาดอย่างนี้หรอก รู้ detail ก่อนใครเพื่อนเลยนะถ้าผมดูเนี่ยต้องดู detail ให้ละเอียดเลยนะถ้าผม คุมงานนะฮะผมจะนั่งดู detail ให้ครบหมดแล้วผมจะมานั่ง request ขอไว้ทั้งหมดก่อนนะฮะแล้วก็มานั่งให้เขาทำงานนะไม่งั้น งานเราจะไม่ทันนะ ก็คือเรื่องของเรื่องงานเอกสารเนี่ยมันต้องจบก่อนนะจบก่อนหน้างานนะ ถ้าไปพร้อมๆกับหน้างานนี่แย่เลยฮะคนทำแย่เลยเพราะว่ามันดันเรา หน้างานทำเร็วนะครับผมจะบอกให้ มันต้องไปกลางคานเส้นหนึ่งนะไปตามกลางคานนะ กลางคานต้องมีเหล็กเส้นตลอดนะ กลางคานเนี่ยกลางคานที่เราวางไอ้เนี่ย girder เนี่ยนะ ต้องมีเหล็กยาวตลอดนะ ตามงานที่1 กม.ที่160พาทีมงานมาทำงานระบบวันนี้ วางท่องานระบบ ไม่ทันเนี่ย พาทีมงาน 6-7 ชีวิต เลิกงานกัน ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube เรานะเนี่ยกมที่160เทพรุ่งนี้นะไม่กี่คิวหรอกเนี่ย คานยังไม่เข้าตรงนี้ เทได้สั้นๆนี่แหละเทไป เขาให้เทก็เทไปทำเหล็กจบไปแล้วแหละ ที่นะ ตรงนี้ประมาณ100 กว่าคิวไม่เยอะ100 กว่าคิวแต่ฝั่งนู้นก็คือขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ขึ้นไปแล้วขึ้นแผ่นพื้นแล้ว ไอ้ส่วนที่เหลือนี่ก็คือช่องที่ไม่วางคานนี่แหละ ช่องอื่น ทำไปแล้ว ที่160นะนี่ อันนี้มีปั๊มมีตั้งเรียบร้อยเทพรุ่งนี้ วันนี้ก็มารีวิวงานนะงานระบบนะเนี่ย วันนี้ทำงานระบบ ต่อฟอร์เดนให้เขา นี่คือฟอร์เดนนะ เป็นฟอร์เดนคือช่องระบายน้ำนั่นแหละช่องระบายน้ำก็จะมีตะแกรงมีอะไรเขาเรียกว่าฟอร์เดนนะ อันนี้คือไกระดับนะ นี่คือระดับคือไกระดับนะ คือทำเป็นตัววางพวกเครื่องปาดปูนที่ผมสั่งมานะตัวนี้ ก็คือเอาแบบนี้เลยมันไม่มีเหล็กไม่มีอะไรก็เลยเอานี้มาถ่ายงานก่อน หลังจากที่ทำอันนี้เสร็จแล้วก็คงจะ เอาไปทำงานฝั่งนู้นนะฮะ ก็หาใหม่ฟอร์ใหม่หาใหม่นะ แก้ไขสถานการณ์ให้ไปเรื่อยแล้วฮะไม่ เราแก้ไขสถานการณ์ให้เรื่อย เทกัน เทพวกนี้ แล้วทำไม นะเข้าไปก่อสร้างเดอะซีรี่ย์นะ บรรยากาศรอบด้านไซต์งานนะของ1 กิโลเมตรที่160นี่บรรยากาศดีนะจะไป ตามงานฮะ หลังจากนี้เราก็จะไปหานั่ง ถอดแบบรับงานไปเรื่อยนะฮะคนเป็นผู้รับเหมามันก็ต้องรับงานไปเรื่อยแหละฮะ ใครมีอะไรดีๆก็จิ้งกลางมาฮะ อนาคตข้างหน้าปีหน้าอาจจะได้รับทำไอ้ บางจากทั่วประเทศก็ได้นะฮะผมอาจจะได้ทำงาน ปั๊มน้ำมันบางจากทั่วประเทศนะฮะ100 กว่าแห่งอย่างเงี้ย ใครอาจจะไปรู้ฮะ แต่คือเคยถอดแบบมาก็อย่างต่ำก็ไม่น้อยกว่า30 ล้านแล้วนะ20-30 ล้านนะปั๊มน้ำมันบางจากนะพวกปั๊มน้ำมันนะ แต่ที่ทำปตท.พวกปตท.พวก PTT นี่ที่ทำกันมาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า30 ล้านเลยนะ มันก็ไม่แน่ฮะเกิดฟุกเกิดอะไรได้ทำงานแบบดีๆหน่อยเขาอาจจะ ประกาศมีคนมาจ้างเราก็ได้ ปีหน้า ถ้าได้งานขนาดนั้นรับสตาฟเลยดีกว่า มานั่งถอดแบบมานั่งอะไรในออฟฟิศผมดีกว่า ตอนนี้ไม่มีเวลาฮะ ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube นะฮะก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ ก็ว่าจะวิ่งไป146อยู่นะกมที่146มีลูกน้องอยู่ตรงนั้นนะก่อนวันนี้ก็ลงงานอยู่3 คนนะ เขาขอทำงาน3 คนว่างั้นนะ บอกสั่งให้ทำงาน3 คนลุยเลยวะ ไปอยู่ตรงนั้นไม่ต้องขยับขยายอะไรไม่ต้องเดินค่าน้ำมันนะ ทุกวันก็มีแต่ค่าน้ำมันค่าน้ำมันก็ไม่ไหวเหมือนกันผู้รับเหมาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อะไรก็โยนแต่ให้ผู้รับเหมาอะไรโยนแต่ให้ผู้รับเหมาบางทีมันก็ไม่ไหวนะ เพราะวันหนึ่งให้ค่าวิ่งขนของวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมัน แค่วันละ300 400นี่มันไม่คุ้มทุนหรอกฮะ เพราะวันหนึ่งมันไป8ที่นี่ก็วันหนึ่งก็วิ่ง4ที่อย่างเงี้ยน้ำมันก็2วัน เดือนหนึ่งก็ตกร่วมไป 30,000 40,000 แล้ว เฉพาะค่าน้ำมันผมไป 30,000 40,000 เลยนะ แต่ค่าใช้จ่ายสูงมากเลย ก็ไม่รู้ว่าจะทนยังไงไหวนะฮะก็ลอง ก็ไม่รู้ว่าจะทนได้กี่น้ำนะฮะก็ทนไปก่อนนะ แต่ถ้าสัญญาออกก็เพ่นแนบเหมือนกันละฮะ ทนไปก่อนนะค่าใช้จ่ายมันสูงไง แต่ก่อนไปก็ต้องคุยก่อนนะถ้าได้ก็ ลุยช่วยเหลือฮะถ้าไม่ได้ก็ ไซโยนาระนะ หรือไม่ภาษาอังกฤษก็รีมูฟแล้วครับ รีบรีมูฟแล้วครับ เนี่ยทีมงานวันนี้ก็ทำไป ทำงานก็ทำไปเรื่อยแหละทำไปวันๆก็นั่งทำแม่งวันๆแค่นั้น ก็เนี่ยก็ตังค์เพิ่งออกไปเมื่อวานเนี่ย เงินบริษัทยังไม่ออกเลย ไอ้นี่ก็นั่งเบื่อเหมือนกันนะ คนงานออก2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วฮะเดือนนี้3 ครั้งแล้วเงินยังไม่ได้เข้าเลย โคตรลำบากเลยช่วงนี้ บางทีไม่เห็นใจคนทำงานบ้างนะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าหมู่หรือจ่าเร็วๆนี่แหละฮะ Coming soon เนี่ย ก็หลังจากที่190ขึ้นพื้นแล้วนะสองข้างไปแล้วก็เหลือตัวส่วนที่เป็นส่วนโค้งนี่นะเสา4ต้นนี้ ยังไม่เห็น formwork เห็นอะไรมาจะทำยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ดันแล้วดันอีกดันแล้วดันอีกก็ได้แค่ดันล่ะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อนะฮะผมก็ช่วยได้แค่ช่วยแหละครับ ก็ไม่ได้อะไรเป็น main ขนาดนั้นนะ ก็ตามนะงานนะ ทำได้ก็ช่วยทำไม่ได้ก็ถอยแล้วฮะ คนที่มาใหม่ก็สู้ต่อไปแล้วครับใครที่มาเข้ามาใหม่ผู้รับเหมาก็เข้ามาใหม่หรืออะไรก็สู้ต่อไปฮะ ผมก็ไปตามเรื่องตามราวของผมนี่แหละ ใครจะว่ายังไงไม่สนใจหรอกฮะ ขออย่างเดียวคือลูกน้องได้อยู่ได้กินได้มีเงินไปวันๆได้ทำงานวันๆมีเงินรายเดือนไปเป็นบิ๊กๆออกได้ ผมจ่ายได้ผมก็เอาแล้วฮะ ผมให้คนนั้นจ่ายได้นี่แหละฮะ อย่างอื่นก็ไม่พูดถึงแล้วฮะเนี่ยบรรยากาศรอบด้านของกม.160นะพรุ่งนี้มีเทปูนนะใครจะเข้ามาก็มาเลยนะ เทปูนก็ร้อยกว่าชิวนี่แหละฮะ งานทำไปเยอะฮะ เดี๋ยวได้ทีได้แค่นี้ ไม่รู้ว่าคิดยังไงนะฮะก็ไม่รู้ว่ากดเครื่องเลขคิดกันยังไงนะฮะ ก็ได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็4 โมง 5 โมงอะ4 โมงแล้ว จะ5 โมงก็เสร็จวันนี้ก็ลุยกันมันเต็มวันนะเสร็จพอดีแล้วฮะ มาติดงานระบบนี่แหละไอ้ที่มีปัญหากันนี่แหละฮะ ทำทุกทีก็มีปัญหาทุกทีเลยไซไหนก็ไซนั้นแล้วเนี่ยฮะอันนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนี่ผมทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วนะฮะก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ฮะ เนี่ยฮะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ